ค่ะพินนะคะจาก siamsquare.co.th ค่ะ
ค่ะท่านที่สองค่ะ
โอ๊ตนะคะจาก Mo and Friends
ค่ะ
ค่ะชื่อแอนะคะจาก Pani Closet ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจอยวิลาสินีเรืองวัฒนวณิชนะคะ จากแบรนด์วิลาค่ะ แอมจาก Closet ค่ะ
ค่ะ
แอมจากเดอะวีค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะทั้ง 6 ท่านนะคะก็อย่างที่เป้บอกไปนะคะว่าถือว่าเป็นตัวแทนจากแบรนด์แต่ละแบรนด์บางท่านก็เป็นเจ้าของบางท่านก็เป็นดีไซเนอร์ออกแบบเองอะไรกันด้วยนะคะมีบรรดาแฟนคลับเราลูกค้ามีการแอบมาเชียร์กันด้วยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เลยต้องขอเรียนถามเลยละกันนะคะว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เหล่าบรรดาดีไซเนอร์เองหรือว่าเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยจะต้องรู้เรื่องเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆเลยต้องถามที่คุณพินคุณโอ๊ตและคุณแอ้ก่อนเลยนะคะว่า ช่วยบอกหน่อยว่าเทรนด์แฟชั่นซัมเมอร์นี้เทรนด์อะไรกำลังมาแรงสีไหนแล้วก็เสื้อผ้าแบบไหนที่สาวๆนี่ไม่ควรพลาดถ้าพลาดนี่คือถือว่าเอาเลยนะคะต้องถามเริ่มต้นกันที่คุณพินเลยค่ะนะคะจาก siamsquare นั่นเอง
ค่ะสำหรับแฟชั่นหน้าร้อนนะคะที่เป็นของเมืองไทยนี่คือแทบจะเป็นหน้าร้อนทั้งปีเลย
ค่ะ ค่ะ
แฟชั่นหน้าร้อนก็เลยแบบว่าดูจะเป็นเทรนด์ที่สาวๆจะต้องติดตามตลอดนะคะซึ่งสีที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับช่วงซัมเมอร์นี่คือเป็นพวกสีสันสดใสอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราลดอุณหภูมิของความร้อนลงมาสักนิดนึงด้วยอาจจะเป็นสีโทนเย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างสีเขียวพาสเทล สีเหลือง สีเทาอ่อนๆเนี้ยค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกว่าแบบดูแล้วสวมใส่สบายมากขึ้น
ค่ะ ก็คือให้คนที่ใส่แล้วปุ๊บรู้สึกว่ามันเย็นเนาะมันเย็นตาไม่ใช่ว่าโอ้พอซัมเมอร์ปุ๊บยิ่งอากาศร้อนๆใส่สีแบบทนร้อนเข้าไปนี่มันจะยิ่งแบบโอ้ไม่ไหวละใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะก็เน้นในเรื่องของสีโทนเย็นเข้าไปสีเขียวอ่อนๆจะอ่อนมากอ่อนน้อยก็แล้วแต่ดูผิวด้วย
ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะและสำหรับนะคะคุณโอ๊ตและคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
Mo and Friends ล่ะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยซัมเมอร์นี้ 2012 นี้น่าจะเป็นแบบไหนคะ
ก็คงเหมือนกันนะคะ เป็นพาสเทล แล้วก็อาจจะแบบเป็นลายจุดพวกกระดอทอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าลายดอกไม้อะไรเงี้ยเหมาะกับเมืองร้อน
ค่ะ
แล้วก็แบบ
ค่ะ
เนื้อผ้าก็อาจจะเป็นบางเบา
ค่ะ
ชีฟองอะไรเงี้ยค่ะ
เน้นบางเน้นเบา
เน้นบางเบา
เน้นจุดคือเสื้อผ้าลายจุดนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนแอ๊บแบ๊วหน่อยปะ
แบลแต่มันก็คลาสสิกนะคะก็ตลอดกาล
เป็นไปได้ไหม ก็ดูคลาสสิก ได้เหมือนกันใช่ไหมนะคะแน่นอนแล้วมาถึงคุณแอ้ล่ะคะคุณแอ้จากนะคะ
ได้
Pani Closet ล่ะคะคุณแอ้คะ
จริงๆก็คล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ
ก็คือหน้าร้อนเนี่ยเราก็เน้นเผยผิว
ค่ะ
นะคะ อย่าได้กลัวแสงแดดเพราะเรามีครีมบำรุงอยู่แล้วถูกไหมคะก็แขนกุดบ้างคอเสื้อคอปากอาจจะเว้าหลังอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็คือ polka dot ก็ยังคงมาแรงอยู่ใช่เพราะฉะนั้นก็อย่าง
ค่ะ
Pani Closet ก็จะหนักไปทาง polka dot จะเยอะหน่อย
ค่ะนะคะคือจะประมาณว่าแขนกุดยังไงก็ได้หรือว่าถ้ากลัวว่าแขนกุดแล้วร้อนไม่รู้ว่าจะอะไรปกป้องคือใช้โลชั่นในการปกป้องแล้วส่วนหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญถ้ายังไม่พอนี่หาหมวกที่คาดผมใหญ่ๆช่วยบังแดดได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ช่วยได้ไหมคะอันนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ไหมคะ
ด้วยค่ะด้วย
ด้วยเนาะก็มันก็รับ summer ไงเหมือนว่าแอบแบบมีดอกไม้มีอะไรขึ้นมาคือถ้าแบบข้างบนเรียบแล้วหรือข้างล่างเรียบแล้วก็แอบเติมเข้าไปก็น่ารักเก๋ๆนะคะโอเคนะยังไม่พออีก3แบรนด์ของเราค่ะเลยกลับมาถามที่คุณจอยนะคะคุณจอยจากวิลานนะคะคุณแอนนะคะแล้วก็คุณแอมนะคะก็จะมีจากวิลาแล้วก็ฟิต closet แล้วก็เดอะวีนด้วยว่าเทรนด์ซัมเมอร์นะคะสาวๆในยุคนี้เนี่ยควรแต่งตัวอวดผิวอย่างไรถึงจะสวยแล้วก็ดูดีด้วย
ค่ะจริงๆจอยว่ามันไม่มีกฎอะไรตายตัวว่าใครถูกใครผิดเทรนอะไรยังไงอะค่ะจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแต่งเราให้มั่นใจในตัวเองแต่งเราให้สนุกกับการแต่งตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละวันนะคะก็คือว่าถ้าเราแต่งไปแล้วเราไม่รู้สึกไม่มั่นใจแล้วเราต้องคอยเช็คในกระจกตลอดเวลาวันนั้นมันก็จะไม่ happy อะค่ะแล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราแต่งตัวแล้วเรามีความมั่นใจมากๆรูปร่างแน่นอนผิวด้วยอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากมั่นใจก็คือเราต้องดูแลตรงนี้ด้วยอะค่ะค่ะ
ค่ะ ก็คือจะเลือกเสื้อผ้าถือว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งคือถ้าเกิดว่าชุดสวยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจในการจะใส่ไปเดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็หยิบเดี๋ยวก็อะไรต่ออะไรอย่างนั้น
ใช่
ก็จะทำให้บุคลิกของเราเสียไปอีกด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือจะต้องพยายามหาชุดเสื้อผ้าที่ใส่แล้วสวยแล้วก็ทำให้ตัวคนใส่เองรู้สึกมีความมั่นใจกันด้วยนะคะมาถึงกับทางคุณแอนค่ะ
ค่ะก็คิดว่าต้องแบบอวดผิวอย่างพอดีอะนะคะอย่างเหมาะสมเพราะว่าคือถึงเราจะโชว์ผิวยังไงอะแต่ว่าถ้าเกิดแบบจะเปิดบนเปิดล่างเปิดหมดเนี่ยคงไม่
ค่ะ
work เท่าไหร่
ค่ะ
ก็คิดว่าอันนี้ในเรื่องของดีไซน์ก็คือมีส่วนนะคะแต่จริงๆก็อาจจะเห็นด้วยกับที่คุณจอยว่าก็คือต้องแล้วแต่ความมั่นใจของเราที่แน่ๆก็คือเลือกชุดที่มันพอดีเราใส่แล้วดูมั่นใจแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราจะโชว์ผิวอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบำรุงดูแลผิวตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างที่เมื่อกี้นะคะที่คุณแอนบอกเรื่องของการเปิดคือบางคนก็บอกว่าแหมก็ผิวฉันสวยฉันมั่นใจฉันก็อยากจะเปิดอยากจะแหวกกันสักนิดนึงแต่การเปิดของเราหรือว่าการเปิดที่จะทำให้ดูดีเนี่ยก็คือต้องเปิดเขาเรียกว่าเปิดแบบไม่โป๊แล้วก็เปิดแบบไม่เปลือยแต่เปิดดูแล้วมันเป็นอะไรที่น่าค้นหาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็อาจจะแบบนิดหน่อยๆถ้าพูดถึงชุดตัวเองคือได้
นิดๆหน่อยๆแป๊บๆนิดนึงอะไรอย่างนี้
ผมสั้นมาขนาดนี้เราพูดแบบ
ค่ะ
topless อะไรก็คงไม่ไหวแต่ว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็แขนยาวบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะเอาแบบ
ค่ะ ค่ะ
พอเหมาะกับมัน
คือว่าถ้าคิดว่าขาสวยมั่นใจเน้นเปิดขาเปิดขาไป แต่ข้างบนปิดนิดนึง
นิดนึง
หรือว่าถ้าคิดว่าแผ่นหลังสวยก็แบบข้างหน้าปิดนิดชิดเปิดหลังแหวกไป
เปิดหลัง ค่ะ
หรือถ้าคิดว่ามันไม่มีอะไรจะสวยเลยเปิดอะไรดีคะ เปิดหน้าเอา
หน้าผิวสวยๆแขนสวยๆมือสวยๆก็อะไรที่แบบเรากลับมาที่เรารู้สึกมั่นใจอะค่ะถ้าเราดูแลผิวตัวเองดีเราเปิดแค่นี้เรามั่นใจกับแค่นี้คือมันไม่จำเป็นว่าแบบบังคับว่าโอ้ต้องเปิดเยอะๆนะถึงสวยเอาเป็นสัดส่วนที่เราชอบดีกว่า
สัดส่วนที่ชอบและถ้าเกิดรู้ว่าส่วนไหนมันไม่ work ละก็ดูแล
ก็ปิดค่ะ
เอาก็ปิดซะหรือถ้าไม่อยากปิดก็พยายามดูแลเขา
ดูแลให้มันดีขึ้น
ให้ดีขึ้นนะคะและสุดท้ายมากันที่คุณแอมค่ะคุณแอมคะเพื่อนๆบอกกันไปหมดแล้วคุณแอมอยากจะเสริมอะไรคะ
แต่ความจริงก็คล้ายๆของแอนนะคะ ก็คือว่าดูว่ารูปร่างเราส่วนไหนที่สวย
ค่ะ
อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราแขนสวย แขนเล็ก ก็ใส่แขนกุดแล้วก็ใส่ขายาวจะได้ไม่โป๊เกินไปนะคะหรือว่าถ้าเกิดเราขาเล็กขาเล็กขาสวยขาเนียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะแบบเป็นขาสั้นโชว์ขานิดหน่อยโชว์ผิวด้วยค่ะ
ค่ะนะคะแต่ถ้าขาสวยแต่ว่าแห้งหยาบกระด้างอันนี้ก็ดูไม่ work
ก็ต้องบำรุงด้วย
ก็ต้องมีการบำรุงกันไป
ดูแลทุกวัน
นะคะก็โดยรวมนะคะสาวๆหลายๆคนก็บอกไปแล้วนะคะว่าเทรนด์ในเรื่องของซัมเมอร์นี้นะคะถ้าเปิดได้แหวกได้ก็แหวกไปเถอะถ้าคุณมั่นใจและมั่นใจคือคำว่าเปิดไปคือนอกจากตัวเองมั่นใจไปแล้วต้องพยายามเช็ค feedback คนรอบข้างด้วยนะคะว่าเขาโอเคกับการแหวกการเปิดของเราไหมอย่างนั้นด้วยใช่ไหมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดแหวกแล้วเขาแบบโอ๊ยทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่ดูแลตัวเองเลยอันนี้ก็คงไม่ดีกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าก็สวยแล้วผิวก็สวยพร้อมที่จะโชว์ความมั่นใจกันได้รับรองเลยว่าไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องมีแต่คนชื่นชมอย่างแน่นอนนะคะ